ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ นาแต่ก็ ไปซื้อกากมัน มาให้วัวนะครับโอ้ยดูผักหวานครับ ดูผักหวานครับ ดูผักหวานครับ โอ้โหผักหวานแตกยอดเลยนะครับ แตกยอด นี่ผักหวานครับ นะ เก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปแล้วสองสามวันนะครับ สองสามวันเก็บไปแล้วนะครับ อืม โน่นครับ ผักหวาน ปลูกเอานะครับ ปลูกเอา กินก็เหมือนกัน เนาะ กับที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ อืม นะครับ วัวไม่ได้ปล่อยนะครับวัวไม่ได้ปล่อย วัวให้มันกิน ให้มันกินฟาง กินต้นกล้วยนะครับวัวไม่ได้ปล่อยนะครับ
อาจารย์ เดี๋ยวเบิ่งอีดำเจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันมันเหมือนหมองเฮ็ดแหละมันเหมือนหมองคองแหละคองขาเจ้าของ มันคองขาเจ้าของนั่นแหละ โทษไป เนาะ นี่ครับ นาแต่ไปซื้อมา สามสิบกระสอบ สามสิบกระสอบนะครับ นาแต่ไปซื้อมา หลังจากซ่อมลงสีเสร็จ ก็ไปซื้อกากมันนะครับ
นี่กากมัน
อืม ซื้อกากมัน
ใส่ถุงยางดีได้นี่ตา
ฮะ โอ้โห อยู่ได้นาน ตาก
ครับ เดี๋ยวจะไปลองให้กินคนละถ้วยคนละถ้วย
จะรอให้กินก่อน
อ่าแล้วค่อยสิถอยเป็นแล้วมันจะสวย
อืม ให้นาแตถอยรถก่อนนะครับ ให้นาแตถอยรถก่อนนะครับ นาแตกำลังจะถอย นาแตถอยรถนะครับ เมื่อเช้าก็เอาเอาต้นกล้วยแล้วก็ฟางให้นะครับ เอาต้นกล้วยแล้วก็เอาฟางให้นะครับเมื่อเช้า นี่แหละครับ ลูก เขาทำยังไงเราก็ได้ทำตามเขานะ เราจะเอาแต่ใจเราคนเดียวก็ไม่ได้เด้อลูกนะ แล้วจะเก็บไว้
เอาจังซี่ซะเป็นหยัง
ฮะ
เข้าไปหาตัดไม้ไผ่เฮ็ดคือเบ็ดนี่เนาะ
ให้ยัง
เอาคอกไว้ทั้งเครื่องมันยังบ่เกาะ ดีบ่
ดี
เนาะ
เออ
เฉพาะตัวเดียวนี่นะ
แมน
มันตลอดเลยเด้
แมน เคยเฮ็ดอยู่เด้อของสั่นเคยเฮ็ดอยู่เด้อ
เอาไว้ในคอกเลย
มันก็วนวนวนมันก็บ่ของได้ล่ะมันก็บ่ของได้ล่ะ มันก็วนอยู่นะ โอ้ย ลมแรงเมื่อคืนลมแรงมากมากเมื่อคืนเนาะ นึกว่ามันจะเอา อะไรบินไปเนาะ เถียงนานะแต่ไปแน่ๆตาว่า มันลมแรงนะเมื่อคืน โดดขนาดสายมาก็ยังลมอยู่นะครับยังลมอยู่นะ มันจะเป็นพายุลมหรือเปล่า สงสัยเป็นพายุลมแล้ว อ่าถอยเข้าไป ถอยเข้าไปถอยเข้าไป แต่จะเอาไว้ตรงไหนเนาะ จะเอาไว้ตรงไหนเนาะ จะเอาลำไว้ตรงเอากากมันไว้ตรงไหนเนาะ เอาเข้าไป เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้ นึกว่าให้ดูข้างหลังข้างหลังให้นะครับ
เดี๋ยวไปเที่ยว
เอาเอาไว้เอาไว้ตอนนี้บอก
เดี๋ยว ดูนั่นดู
ฮะ เก็บเก็บมาของนี่หนักๆลงก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะที่จัดการไอ้ตัวนั้นก่อน
ฮะ
ไปเคลียร์อีดำก่อน ไปเคลียร์อีดำก่อนแล้วจะให้ก็ได้
ปลดอันแก้เสือกออกมันก็มันก็ออกเอง
โคตรเสียออก
เออแก้อยู่หลักนะ
บ้านนี้บ้านนี้ค่อยค่อยค่อยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเคลื่อนอันนั้นไว้เฮ็ดคอไว้
มันก็ออกเอง อืม คือขั้นเบ็ดนี่วะ
พ่วน
เดี๋ยวพอไปปลดนะก็พอไปแก้
เอาไปเบิ้ง บู พลังห่วงมันพี่น้องเอ้ย
เบิดแนวของ
แน่นอน บ่ของกับกระตา อ๋อสู้คือว่าสู้สิได้กินดิสู้คือห้องดังแท้
ไป ปล่อยมันไปไป
ปลดเลยเออปล่อยเลย
ปล่อยมันไปเลยมันไปทางไหนก็มันไปมัน
เดี๋ยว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  ไอ
มันจะออกเอง
เอาเสือกตัวหนึ่งมาผูกผูกเข้าทั้งพีดแล้วก็ปล่อยนั่นออก
ได้คือกัน
เนาะ
ได้คือกัน
เสือกอยู่ในรถข่อยมี
มันไม่มีบ่
มีมีอยู่ในรถ
เอาเอาถูกแก้วเข้ามัน
แต่เข้าเพราะว่าอันนั้น
แก้วเข้ามันออก
เพราะว่าคำปล่อยให้มันยาวไปทางอื่นบ่ได้เด้ เอาเสือกไป
เสื้อเห็นอยู่พูน
นี่นี่นี่
เออ
เอา
ฮะ
ขอยบ่ได้ใส่กระบูขอยยามันเหยียบตีนข่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจัดการงัวก่อน หมดไหม
ยังอีกนาทีหนึ่ง
จัดการ ตัวนี้ครับผมของตของตลอดกาล สิเฮ็ดกระตองใส่มันบัดนี้ เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดกระตองใส่มันเลย อืม สุดยอดของความของครับพี่น้องเอ้ยนี่ เลี้ยงวัวก็ต้องค่อยดูเรื่อยๆนะครับผม บ่เบิ่งบ่ได้เด้พี่น้องเด้อเลี้ยงงัวเลี้ยงนี่ ต้องดูแล เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวตาชานก็จะ เอากาก มันให้วัวแล้วก็ แต่ทีนี้ก็จะค่อยๆขนลงบ๊ายบายบ๊ายบาย